ก่อนมาบอลได้อ่านเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอยู่ในค่ายนี้ประมาณ8ปีอ่ะ
8 ปีเลยเหรอ
ใช่ บอกสามีของเขาทำงานให้กับรัฐบาลวันหนึ่งหัวหน้าของสามีเขาอ่ะก็โดนกล่าวหาว่าเป็นปฏิปักษ์ทรยศกับประเทศชาติสามีก็เลยโดนร่างแหไปด้วยก็ถูกจับไปคุมขังส่วนเธอก็ถูกจับและถูกส่งมาที่นี่ แล้วเขามีลูก2คนก็ถูกแยกออกไปอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและหลังจากนั้นลูกเขาก็ตายในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทั้ง2คนเลย
ฮะ อะไรมันเลี้ยงกันยังไงอะ
ก็ไม่รู้ว่ายังไงอ่ะ
สามียังอยู่มา
เธอมารู้หลังจากที่เธอออกจากคุกไปแล้วว่าสามีเธอก็ถูกประหารชีวิต
ฮะ
คือในช่วง8ปีนั้นเธอไม่รู้อะไรเลยชีวิตแต่ละคนมืดมนต้องถูกลงโทษไปเรื่อยๆ
ทำไมมันเลวร้ายอย่างนั้นน่ะ
แต่เขาบอกว่าเชื่อหรือไม่ว่าที่เนี่ยพวกทหารน่ะเป็นคนจิตใจดี
ฮะ
ตกใจใช่ไหม
เออตกใจมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
วันอ่านแล้วว่าวันตกใจเลยมันดูย้อนแย้งกับค่ายกักกันมากเลยนะ ตลอดช่วง8ปีที่เขาอยู่เนี่ยมีการลงโทษอะไรตามกฎระเบียบของคุกก็จริงแต่ไม่มีใครโดนลงโทษถึงตาย
อืม
แต่มีการตายอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาจดจำได้ก็คือว่ามีผู้หญิงที่เพิ่งมาใหม่อ่ะเขาถูกแยกจากลูก5คนแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยผูกคอตายที่ค่ายนี้
อืม
แล้วพอผู้คุมใหญ่สุดรู้ข่าวนี้ปั๊บก็รีบเข้าไปคุยกับผู้หญิงทุกๆคนตามห้องขังแต่ละห้องห้องเลยอะว่า
อืม อืม
จงมีความหวังนะอย่าสิ้นหวัง ฝันร้ายมันกำลังจะจบลงแล้วอย่าทำลายหัวใจตัวเองให้รักษาหัวใจตัวเองเอาไว้
ขนลุกเลยอ่ะหนาว
<laughs> ซึ่งอ่านแล้วมันก็แบบเอ๊ะมันเป็นเรื่องของคุกนี้จริงเหรอมันไม่ใช่ภาพที่เราคิดนะ
<laughs> มันอาจจะมีผู้ปฏิบัติการก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วย
ใช่แล้วเขาก็ทำเท่าที่ทำได้ไง มันก็เลยเห็นเหมือนดอกไม้ที่มันงอกขึ้นมาบนซากปรักหักพัง แล้วก็คนที่มาที่เนี่ยนะมีตั้งแต่แม่แล้วก็เด็กอ่อนวัยทารกที่ยังต้องกินนมหรือแม้กระทั่งคนท้องก็จะถูกส่งมาที่นี่นะแล้วพออายุถึง3ขวบปั๊บเด็กก็จะถูกแยกออกไปอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าซึ่งพอค่ายนี้ถูกยกเลิกแล้วก็เริ่มมีการสืบหาลูกของตัวเองโชคดีที่แม่จำนวนหนึ่งอ่ะหาลูกเจอ
เออ เออ อืม
แต่ส่วนใหญ่หาไม่เจอ ก็พลัดพรากลูกกันไปเลย นี่มันทำลายเข้าไปถึงความเป็นมนุษย์เลยนะ แล้วสตาลินและใครๆที่เป็น
การเมืองและคู่ขัดแย้งทางการเมืองก็ตายไปกันหมดแล้วใช่ไหมชาติที่เป็นโซเวียตก็ได้ล่มสลายแล้ว
ทิ้งเอาไว้แต่อะไรพวกนี้
โอ้ย บางทีคนที่โดนกล่าวหาอยู่อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้
จงอดทนเอาไว้นะ สิ่งที่จะช่วยเราก็คือเวลาเนาะและการเปลี่ยนแปลงมันจะเปลี่ยนทุกอย่างรักษาหัวใจตัวเองเอาไว้เหมือนที่ผู้คุมที่นี่บอกกับนักโทษผู้หญิงทุกคน
อย่าให้หัวใจเราตายเหมือนที่คนที่กลั่นแกล้งเรา
อยากให้เป็น